สวัสดีค่ะ รู้แล้วบอกต่อ กล้วยดิบมีสรรพคุณรักษาโรคกระเพาะแผลในกระเพาะอาหาร รักษากรดไหลย้อน แก้การท้องเสีย หายดีได้ด้วยสูตรกล้วยดิบน้ำผึ้ง กล้วยดิบมีปริมาณของสารแทนนินสูงกว่ากล้วยสุก มีคุณสมบัติสามารถตกตะกอนโปรตีน ช่วยในการสมานแผลรักษาแผลในกระเพาะอาหาร และลำไส้ได้ ซึ่งสาเหตุมาจากกรดไหลย้อน อาการแสบร้อนกลางอกหรือมีอาการเรอเปรี้ยว นำกล้วยดิบทำต่อครั้งสักหนึ่งลูก ล้างให้สะอาดก่อนหั่นเป็นแว่นๆ พอหั่นแล้วไม่ต้องล้างอีก ยางกล้วยก็สามารถทานได้ มีฤทธิ์ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ถ้าจะให้ทานได้ง่ายก็ใส่น้ำผึ้งเทพอท่วมกล้วย น้ำผึ้งก็ช่วยลดการอักเสบนะคะ แช่ไว้ ห้าถึงสิบ นาที แล้วนำมาทานก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น มื้อละ สองถึงสาม แว่นเป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอ จนกว่าอาการจะดีขึ้น ทานติดต่อกันต่อเนื่องหายดีแน่นอนค่ะ รีบทำกินทำทานกันดูค่ะ เรื่องกล้วยๆแต่ไม่กล้วยรักษากรดไหลย้อนให้บรรเทาลงได้ ตามตำรายาถือเป็นตัวสมานแผล ช่วยเคลือบกระเพาะอาหารชั้นดีเลยค่ะ ลองดูกันได้ค่ะ